สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ทุกคนเนาะ มื้อนี้มาเปิดคลิปอยู่ปากเซ่พี่น้องตลาดโอท็อปเนาะ มื้อนี้เฮามาเข้ามาปากเซ่มีเวียกหน่อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาซื้อเครื่องแล้วก็ซื้อเค้กให้หลานเนาะวันเกิดหลานมื้อนี้ หลานหน่อยแถวไทยตัดเด้อแถวไร่อัดน้องแถวไทยตัดเนาะพี่น้องเนาะ แดดเที่ยงเพลแข่งแดดแข่งหน้ามาเนาะมีเอื้อยใหญ่ใจดีเพิ่น สนับสนุนมาเป็นเค้กเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบใจเอื้อยเพิ่นได้เด้อให้เอื้อยเพิ่นหั่งเพิ่นมีให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำร่ำด้วยๆเนาะ ให้มาได้ส่ำใดก็ขอให้ได้ได้กว่าเขาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะเฮากำลังรอซื้อเครื่องอยู่พี่น้องสิซื้อเครื่องแล้วก็ซื้อเค้ก แล้วก็ภาคส่วนหนึ่งเฮาก็ <coughs> ให้พี่อ้ายให้พ่อเพิ่นซื้อเมื่อไหร่เนาะพี่น้องเนาะ พ่อเพิ่นมาแต่เฮ็ดเบียก เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะเฮาก็สิซื้อของกินของอยากอีหยังนี่ประมาณนี้แหละหรือว่า ซื้อนุ่มซื้อจุนี่แหละเฮาก็สิถือเมื่อบ่ได้ก็สิให้พี่อ้ายถือเมื่อ เดี๋ยวนี้เฮามารอซื้อเครื่องอยู่ตลาดโอท็อปเนาะให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องนุ่งเพิ่นนุ่งบั้นจัดงานมื้อแลงนี่แหละพี่น้องก็บ่ได้จัดใหญ่ใหญ่โตดอกพี่น้องจัดเด็กๆน้อยๆเอิ้นตายน้องตัวเองมากินมาซุ่มมาแซวหน่อยหนึงอะพี่น้องเฮาสิมารอซื้อเครื่องให้ร้านเนาะ ตลาดโอท็อป นี่เครื่องเล็กน้อยอยู่บ่
น่า โอ้ เออเอาปลาร้าให้ลูกกินน้ำแน่เอาปลาร้าเกิน
เนี่ยนี่ว่าพี่น้องมันจะงามดีเนาะ ดึงเท่ดีว่ะ เครื่องเล็กน้อยประมาณ2 ปีนะ
2 ปีแม่นส่ำนั่นล่ะ
แบบนี้ว่ามันจะงาม
เออมันไก่เอาปลาร้าให้น้องให้ลูกกินหรอบ่
โตเท่าไรเนี่ย
ตัวนี้150,000
โอ้ตัวนี้หน่อยก็แพงเนาะ
เอาเป็นสุดบ่เป็นสุดถือกว่าได้ เป็นเซตแต่ว่าเหลือมีตัวใหญ่กว่านี้อยู่อันนี้แบบโซ่
2 ปีนุ่งบ่ได้ที่มันหน่อย
บ่อันนี้เบอร์น้อยเออมีเบอร์ใหญ่
เราลองเบอร์ใหญ่มั้ง เป็นชุดเท่าไหร่
เลยรุดให้180,000เบิดสุดเลย
เหนื่อยเลย ชุดอ้ายชุดน้องเลยนะนี่
โอ้เอาอ้ายกับน้องเลยบ่
เหนื่อย
เอาจักปีกับจักปี
เดี๋ยวขอใช้เบิ่งหูกันเนาะ
อือ
เลยเดี๋ยวให้เป็นเบิ่งหูกันเนาะพี่น้อง บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเอาหูให้เบิ่งนะ สิเอาชุดอ้ายชุดน้องนะพี่น้อง ได้แต่ชุดน้องชุดอ้ายบ่ได้เพราะว่าอ้ายเพิ่นอ้วนได้เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งหานใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ซื้อเครื่องซื้อหยังเดี๋ยวเฮาก็สิไป หาซื้อเค้กซื้อหยังให้ร้านพี่น้อง เพิ่นสั่งมาเอาก่อนใหญ่ๆโลด มาเบื่อนี่นะพี่น้อง โอ้มีแต่สุดงามๆเลย อันหนึ่งมันแพงได้พี่น้องในสุดหนึ่งสองแสน 180,000เท่าไหร่180,000เดี๋ยวไปเบิ่งส่วนพี่น้อง มีสุดเล็กน้อยวะ แบบเครื่องผู้ชายเล็กน้อยนะ
ใช่
เป็นเสือข้อกลมข้อยัง2 ปีครับ3 ปีปลาย มันบ่เป็นสูงบ่มีสูงวะ
เอาเป็นสูทเลยว่ะ
เออแม่นน่ะ
อีป้ายเนาะ
หากอ้ายเพิ่นอ้วนอ้ายเพิ่นมื้อนึงนี่ไปอันได้แต่เครื่องอ้ายเด้อเครื่องน้องเด้อบ่เอาซ้ำ เพราะว่า เครื่องอ้ายมันบ่มี เดี๋ยวเพิ่นไปหาให้เนาะพี่น้องเนาะ
มีอะไรวะ เป็นสูทเลย
อืม มีหลายหลายแท้ สุดจังได
ตัวนี้280,000อะ
มันมีหมูมีหยังเนาะ
เราก็ดูได้อยู่ในสุด
แบบนี้บ่
เฮ็ดงามได้อะความมามัน
มันสินุ่งอยู่บ่เด็กน้อยก็เลย
อืม
<laughs> สุด
บ่แม่นผ้ามันบ่หนาแรงเด้ออ้ายนี่เด้
อืม แนะนำมักแบบหมูดเนี่ยนะข้อกลม
บูทแนวนั้นมีแต่ว่าเราเลือกอันเสื้อใส่แล้วก็มันมีส้งขาสั้น
บ่
โดยอ้ายสิเอาขาสั้นหรือขายาว
เอาขาสั้น
เอาขาสั้นเนาะ
เนี่ยนี่งามบ่นะพี่น้อง
เอาแบบนี้บ่ได้นี่เด้
อืม
หรือว่าอ้ายสิเอาแบบนี้ สิเอาบ่แบบนี้บ่
เออได้เนี่ยนี่งาม
มาแล้ว ออกมา
เนี่ยนี่งามนะพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นเลือกก่อนเฮาจังสิถ่ายเบิ่งอีกบาดหนึงนี่พี่น้องตอนนี้เฮาก็มาหานใหม่เนาะมันบ่มีแต่ตัวเดียวแต่ละหานเฮาสิมาเอาสีแบบนี้นะงามอยู่พี่น้อง
ได้บ่อ้าย
นี่ให้บักอ้ายให้อ้ายเพิ่นจักสินุ่งได้หรือบ่มันเป็นเบอร์ใหญ่กว่าหมู่เบอร์ XL แหละ ตัวนั้นเป็นเบอร์ S เดี๋ยวให้เพิ่นไปหาให้เจ้าของหานเพิ่นเนาะพี่น้อง สีนี่งามอยู่ว่ะเพราะว่าบ่าวสกลมักแบบเสือได้ๆเนี่ยเนาะ ซองไอ้น้องเพิ่นโอ้ สุดหนึ่งประมาณแสนปลายพี่น้อง เฮาก็สิต่อเพิ่น ปีละเทื่อเนาะซื้อให้ร้านเนาะ ก็ขอบใจเอื้อยเพิ่นได้ๆเด้อ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะเอื้อยฮักเฮานี่แหละพี่น้อง เพิ่นมาออกน้ำซื้อเนาะ เพิ่นฝากเงินมาให้ร้านซื้อเค้กซื้อหยังหั่นแหละ มันเหลือให้เฮาก็มาซื้อเสื้อซื้อหยังเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ซื้อแนวกินแนวอยากในเฮือนในซ่านนะพี่น้องจัดงานมื้อแลง เดี๋ยวเพิ่นกำลังไปหาให้นะ ได้แล้วพี่น้อง ถ้านี้เราจะสีเดียวกันบ่มีเนาะนี่ให้น้องเพิ่นซะ รุดไหลเท่าไหร่
สองสูตรก็เอา300,000
โอเค สองสุด300,000เนาะพี่น้องตัวนี้ของอายเพิ่นคันนุ่งบ่ได้ก็ใส่น้องอีกบ่จัก เดี๋ยวซื้อชุดกีฬาเพิ่มให้เพิ่นอีกตัวหนึ่งถ้าอายเพิ่น พอได้สต็อกไว้ย่านว่าบ่พอดีเพิ่นสิให้เดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่นกันเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาซื้อชุดกีฬาให้เพิ่นเนาะผู้ละชุดซอยน้องเพิ่น แม่นอยู่พี่น้อง ตัวนี้ของน้อง ตัวนี้ของอาย อ่ะ ชุดหนึ่ง10,000 กีบเนาะพี่น้องเนาะ คันสิซื้อชุดเดียวก็ย่านญาติกันซอยน้องเพิ่น อ่ะ รุดบ่ได้บ่
ได้แต่ซ้ำนี่น้องเพอกำไรหน่อยเดียว
เด้อโอเคขอบใจหลายๆ
หางามไปเบิ่ง
ตอนนี้กำลังออกเมื่อเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย แดดก็เป็นแดดเป็นแดด เอาสิมาเอาสิแวะซื้อเค้กอยู่ทางเมื่อมันนะพี่น้องกำลังกิโลละเมื่อ กิโลจัก แดดได้แดดได้ ประมาณอยู่3-4 โมง ไปพอกันตอนอยู่ห้างเค้กเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาแวะตลาดน้องหอยเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดทางเมื่อนี่แหละพี่น้อง สิมาแวะซื้อแครอทหยังครับไปเฮ็ดข้าวผัด หาหม่องจอดรถกันเนาะ เดี๋ยวหาหม่องจอดรถเฮาสิซื้อบักหมอกไม้เด้อพี่น้อง ซื้อแครอทไปเฮ็ดข้าวผัด นี่พี่น้องตลาดบ้านน้องหอยเนาะ เดี๋ยวก็ซื้อแนวกินแนวอยากไปไว้ในตู้นะพี่น้อง เดี๋ยวอย่างดอกกันเนาะ ของกินได้นี่เนาะ เฮ็ดยังนี่
เฮ็ดเพื่อ
เฮ็ดเพื่อ ตัวนั้นก็เพื่อคือกันเหรอ เพื่องดอกน้อยดอกใหญ่เนาะ
มันบานจักหน่อยไข่ ไว้เป็นสิได้แซ่บ
ของบ้านเฮาคนตอนนั้นของไทย
โลจังได๋นี่แม่
90
โล90แกงใส่น้ำไม้ก็ได้เนาะ
ใส่น้ำไม้ใส่ไข่มดใส่ปลา
บัดนี้เฮ็ดนี่เด้
เฮ็ดขาวโล70เอาเท่าไหร่ลูก
เอาโลหนึ่ง
เอาโลนึง ขาว จืมให้เอาโลนึง
ป้านี่เด้
ป้าเนี่ยตัวนี้120,000ตัวนี้50
เออ
ตัวนี้3
เอาเฮ็ดอีกเด้มีแครอทบ่ แครอท เฮาซื้อพอดี100,000เนาะเพียงเนาะ เฮ็ดบดหั่นเฮ็ดเพื่องเอาเครื่องโลเฮ็ดนี่โลหนึ่ง พอดีเป็น100,000เนาะ ซื้อไป
แม่ให้30เลยเด้อ
เลยโอ้ยขอบใจแม่เพิ่นได้ฮะเฮงเฮงเฮงมัน
ใจได้หลายเด้อลูกเคย
เฮ้ยดูเคยอีกเลย เลยเดี๋ยวไปซื้อแครอทกันไหม แครอทดิส นี่ดิ ซื้ออันนี้นะ แครอทนี่ ขายจังไหน โลสาม เออเอาหัวใหญ่เด้อเอาโลหนึ่ง ไปใส่ข้าวผัดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิแวะซื้อเค้กทางเมื่อพุ่นน่ะ ดีใจน้ำดานได้เด้อ นี่หอดทานเค้กเลยพี่น้อง ทานขายเค้กเนาะ ซื้อเค้กนะ เอาก่อนง่ายๆเลย ฮัก เค้กนะ ก้อนง่ายๆมีบ่ ง่ายสุดเดี๋ยววะนี่ เลย ช็อกโกแลตบ่มีเนาะ เอาตัวนี้แหละมันจะง่ายตัวเป็นกาเล็กหน่อยเป็นทหาร ก้อนเท่าไรแม่ ก้อน100,000 รุดบ่ได้ว่า90 หยอกแม่ขึ้นเนาะ เขียนใส่ Happy Birthday ก็ได้ ตอนนี้ก็ซื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะเค้กเนาะก้อนหนึ่งก้อนละ100,000กีบพี่น้องบ่สิเอาก้อน200,000บ่มีเนาะ เอาเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ซื้อแล้วเราสิเดินทางเมื่อ ตอนนี้ก็ซื้อออกมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็ซื้อหลายก้อนอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เขาก็ซื้อหลายก้อนอยู่เพราะว่า พี่อ้ายเพิ่นซื้อเมื่ออีกต่างหากนะพี่น้อง ซื้อของกินของอยากนั้นเขาก็ซื้อเป็ดน้ำมารอนเด้ประมาณอยู่3ตัวเลยพี่น้อง เหลือไงฮะเงินมันเหลือเขาก็สิซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินเนาะสู่ อาเอื้อยน้องเพิ่นมาผูกคอผูกแขนนั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวไปพอกันเยอะนะเพียงเนาะเขาสิไปเฮ็ดข้าวผัดข้าวหยังพุ่นแหละ Let's go มาหอดเทือนนะเพียงเนาะแต่ของมันเกิดนะขอบใจป้าลูกนั่นที่ละ
ขอบใจในลูกขอบใจ
ทู่อ่ะ นี่อยู่ดีใจแห้งพี่น้องเอ้ย อ่ะเบิ่งบาสิขายให้เบิ่ง
ลูกมันลูกถูกเลย
ขอบใจป้าลูกนะ เออ มากินเค้กน้ำร้านเด้อแบบบังฮะ แล่นหับพี่น้องเอ้ยนะบ่ามาหอด มาเบิ่งเครื่องเบิ่งนี่บ่าวถือเครื่องมาให้นี่ เอาเครื่องไง หายเด้อ บ่าวสิเอาเครื่องมาให้เด้อนุ่งเครื่องงามเด้อ
อ้ายจะไปใส่อ้ายไปนำพ่อบ่ บ่ซื้อให้อ้ายนี่วะเออหลานนี่ดิเจ้าน้อยเจ้าน้อย ขอบใจอีกขอบใจเบิ่งหาขอบใจเบิ่ง
นี่ตอนนั้น ถือเครื่องมาให้ร้านพี่น้องเอ้ย ได้เนี่ยอู้เฮ็ด เฮาตกแล้วเฮ็ด เครอทเขาจะมาเฮ็ดข้าวผัดพี่น้อง นี่ทำนี้ว่าจะเอาสีเดียวกันกับน้องเพิ่นกับหมาเพิ่น ไม่เรื่องสูงจ้ะนี่
ใช่
มัน
มาตัวหน่อย
โอ้ยแก้
ตัวนั้นของอ้ายว่าสีน่ะ เออใหญ่ตัว
ตัวนี้ของอ้ายตัวนี้
หาบ่แม่นติ
XL พุ่น
ตัวนั้นคือใหญ่
ตัวนี้เบอร์ F เบอร์ L มือแดงยังนุ่งเบิ้งหันยื่นคือเบิ้งหันปลาลุงเบิ้งเบิ้ง
เออ
มือแดงยังนุ่งเป่าเค้กเด้อ เออ มันเป็นสูตรเด้อพี่น้องชุดหนึ่งเซตบายเซต นี่หล่อหล่ออะ มือแดงยังนุ่งเนาะตอนนี้ก็มาหอเทือนเลยพี่น้อง
ใส่ของอ้ายใส่ของอ้าย
นี่ก็อายตัดเพิ่นของอายมันสินุ่งได้ต้องเป็นแพร่อยู่
อาจารย์ครับ
ทึกไปซ้ายแหละบ่เห็นนะ
ไปนำพ่อว่าจะไปใส่บ่อยแม่มซะ
เดี๋ยวเพิ่นว่าเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก
นี่เอาบ่เด้อ
นี่ก็ที่สุดกีฬาอีกพี่น้อง นี่ของอายสุดตัวนี้
ใหญ่
นี่ของน้องตัวนี้ ลุกๆขึ้นมาพุ่นวนทั้งเค้ก
สองสูตรพุ่นเฮ้อได้สองสูตร
กูละสุดอายน้องเพิ่นนะ เค้กเขามาสิซื้อซองก่อนมันถือมาบ่ได้พี่น้องย่านมันเปื่อยนี่ย่านเปื่อยแล้วจัก
เอาเข้าตู้ไว้เอาเข้าตู้ไว้
นี่มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ว้าว บ้าว่ะแม่ล่ะ
มากินสกอตเอง แล้วก็ทำเสื้ออะไรกิน
นี่พี่น้องให้เบิ่งนี่ก็ได้
เครื่องได้สองสูตรเครื่องได้สองสูตร
นี่ ว้าวนี่มือแรกยังเปล่าเนาะแพงเนาะ
โอ้ยจกกับไปสิมุนดอกบัดใดจังเป่ามื้อแรกว่าเข้าตู้ไว้ก่อน
ห้วย มือแรกเอาเปล่าเปล่าเบิ่งเอาตีเปล่าเบิ่ง ว้ายน้ำลายเหรอ ตอนนี้ก็เอาเพื่อนนะพี่น้องเสร็จกินเฮ็ดอย่างเนาะก่อนอื่นก็ขอบใจใหญ่มันได้เด้อที่จัดอันนี้เค้กให้ร้านนี้เนาะ
อืม
ผมขอบใจใหญ่มันได้เนาะให้อยู่มันก้อนยืนเด้ออยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้ด้วยกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิได้ไปเฮ็ดของกินของอยากไปถ่ายเบิ่งอีกทีนึง เมื่อยแห้งหลายพี่น้องแลดแลดเกิดขึ้นมาหอนะ เวลาไปพอกันตอนนั้นเสร็จกินเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเฮาก็สิถ่ายเบิ่ง
เขาขวดเลย
ตอนเป่าเค้กตอนหยังถาเบิ่ง EP 2เหมือนพี่น้องนี่ของเฮาเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ ตัวนี้พ่อมันซื้อมาเนาะ ส่วนหนึ่งตัวพ่อมันซื้อมาเฮาซื้อบ่ได้นะเพิ่น นี่ก็คือเขาเฮาสิเฮ็ดข้าวผัดเนาะพี่น้องเนาะเพราะให้เด็กน้อยหมู่เพิ่นยังหมู่เพิ่นมานะเด็กน้อยสร้างเฮือนสร้างหยังอะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดกับแม่ ตัวนี้ก็เป็นประเภทพวกเป็ดตัวซื้อน้ำบาลอนบ่เอ่ย
อยู่น้ำบาลอน3 โต
ซื้อน้ำบาลอน3ตัวถือจักโลเอ่ย เอือบแล้วเด้อพี่น้อง ถือ8โลเนาะพอดีเป็นประมาณ10โลเลยพวกเนื้อพอได้ปิ้งย่างให้หมู่พ่อหมู่แม่เพิ่นมาเนาะ ท่านี่ก็เอื้อยเพิ่นเกียมอยู่
ออกนี่นะพักผ่อนเจ้าจะอาบน้ำเจ้าก็ได้
เดี๋ยว แม่มาเฮ็ดข้าวผัดที่แม่ไผสิมาเฮ็ดนี่พี่น้องเนาะตอนนี้เราก็ตัดภาพมาเฮ็ดของกินเนาะพี่น้องเฮาเฮ็ดข้าวผัดให้เด็กน้อยกินเนาะพี่น้องตอนนี้ก็หมู่เพิ่นมาหลายแล้วพี่น้อง เฮาสิมาเฮ็ดข้าวผัดเนาะ พวกไม้เฮาสิปรุงอยู่นี่เฮาก็จึงไปคั่วนะพี่น้องเฮาสิปรุงแล้วก็ไข่เฮาก็ทับเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาสิปรุงอยู่นี่เด้อพี่น้อง
ถูกก็มาแล้ว อ้อพอเลย
ต้องเฮ็ดสองสุดเนาะ เอาบ่วงมาเนี่ยตัดไปบ่วงมาบาดไว้ตัดไป ถึงนัวเลยพี่น้อง
ใส่ละขนม
ไปตัดไปบ่วงมาบาดเลยมั้ง
ไอ้คนพวก
ว่าบ่ล่ะ
ใส่ขนม
มันเป็นมาดูเลย ไปไทยมันอะไร ไปหาตั้งโต๊ะ
เฮ็ดข้าวผัดให้เล็กน้อยนะพี่น้องเพิ่นกินตัวปิ้งนี่เฮาก็เฮ็ดเอือบยังเอื้อยเพิ่นเอือบแล้วเดี๋ยวเฮามาแต่เซกับบ่ทันเพิ่นเฮ็ดเนาะ ปิ้งเฮาใส่บักพริกนะพี่น้องแบบว่า เล็กน้อยเพิ่นกินบ่ได้ตัวนี้น้ำตาลเนาะ คนนัวๆอันบาน เล็กน้อยมันมา
หวานโฟดประจักษ์นะ
อ๋อเพราะว่า ขั้นบ้านเฮาก็ตื้มขาวเฮาก็มี เอาบ่วงไม่ว่าไว้บ่วงสองกันนี่น้ำปลาเนาะพี่น้อง เอาสิปรุงอยู่นี่เด้อเออมาใจเอาบ่วงไปเอาบ่วงไว้อันหนึงไว้
เอาเอาเนี่ยเอานี่ลูกชิ้นหนึ่ง บวก
คือซีอิ๊วแวกกิ
ไผ่กระดูกเด้
ได้ลูกคือเพิ่มนึง ก็เพิ่มสีเพิ่มสั้นหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ ซีอิ๊วดำบ่ได้ไปนะครับ เอาบ่วง เอาบ่วง
เอา
นี่ผมเอามาให้เลยดิ
ตัดลูกชิ้นดิบ
นี่บ่อันนั้นทุ่งยางใหม่ มันมาพี่กินมาเลยแม่จะให้แม่หนึ่งข้าวเดียว
นี่เนาะมาเบิ่งนี่ตั้นดำ นี่ ส่วนซีนหมอกซีนหมูก็ซอยแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องคือซีนหมูนี่ก็แครอท
คุณโทรศัพท์แม่ปุ้ยเอามาแม่ปุ้ยแม่
แบบ แบบนี้
ฮะ
นี่พี่น้อง
เดี๋ยวเว้ย
เอาที่ท่ามัน
เอาไม่ไง ตาบ้างก็เอาให้แม่ที่ลูก
เฮ็ดข้าวผัดให้ร้านเพิ่นกินอยู่นี่หมู่เพิ่นก็มาเฟียเราอยู่หนาว่า
นาคันมีทงยางนะนายจะวีวีมันนำเอาทงยาง
เนาะนี่เขาก็จองเทียน กันก็ ตอนเฮากับปรุงแล้วพี่น้องเฮาสิซีเมืองน้อยหนึงเนาะว่ามันสินัวหรือบ่นัว
ใช่ไหม
ได้
ใส่บ่ น้ำปลา
กลางเพิ่นเนาะ
น้ำปลาสักอีก
เอาน้ำปลา
เออไม่กี่ไม่กี่
เอาแม็กกี้ใส่เนาะ
จ้า
เพิ่มไม้เฮาก็บ่ให้ปรุงนะพี่น้องถ้ามันเค็มมันสิออกยาก สิ นัวคักบัด ทางนั้นก็ ไปวิยามมาเสีย จองละ ตัวนี่ ผู้ไพ่ก็แห้งเลยเนาะ
พอดี
กระเทียม
หอม
เพื่อนพวกก็จะโขกนี่เนาะมันอยู่หนองก็เพียงเนาะ
หอมจังเลย
ตัวน้ำแห้งเป็นแห้งปะปุ้ย
เอาลงเครื่องหนึ่งก่อนกิน
ไอ้คน อาหนางัวไม่เต่า
เอาพาว่าเงี้ยมันเถอะ
ห่วง
หัวที่ม้วนซุกก่อนเนาะพี่น้องเนาะจังสิเอาไข่ใส่เนาะ โอ้ย
หอนดิ
หอมได้ หัวที่ม้วนซุกก่อนนะจังเอาไข่ใส่ จิ้มไว้นี่แหละแล้วอาจจะไข่ครับ โอ้อีพี่ โอ้แต่ไปอยู่นั่นแหละ
มากันนี่เบิดแล้วบ่ไอ้คน ป่าอยู่
ไข่ก็แห้งดีว่ะท้องที่เลยเอาเพชรนะแม่รอบเวลาของเจ้าตัวน่ะแดงกันเฮ็ดกับเอื่อยเนาะผู้ดักซ่าเนาะพี่น้องเนาะ เอื่อยเพิ่นก็เซฟเลย
ฝีมือแต่ละคน
มันคนต่างกันนะพี่เนาะ บางทีไข่เนาะ ไอ้ซีนมันสุกก่อนพี่น้อง
ไฟแห้ง
เดี๋ยวโอ้เกือบลืมแครอท เอาแครอทใส่ก่อนจะเอาไข่ใส่เนาะ นี่เห็นไหม เพิ่มสีเพิ่มชั้น
ข้าวผัดบ่นี่คุณ
ข้าวผัดจะทากินด้วย
วันเกิดหมออันกะ
เห็นนางเอกในสองในตะกี้ สบายดีนี่ล่ะ
สบายดี
เพิ่นมาถือกล่องให้เนาะพี่น้องมื้อนี้ เอาคนเบิ่งดิ สุกเลยล่ะเนาะแครอทเนาะเอามาพี่เอาเดี๋ยวเอาไข่ใส่เอาสิ อันนั้นพี่น้องเนาะตอนนี้จะเอาไข่ใส่ ไข่นี่ใส่เครื่องนึงกัน ใส่ปลาไว้ใส่กัน
ครึ่งหนึ่งนะ กับเบิดครึ่งหนึ่ง
หัวไข่มันสุกก่อนมันจะเอาเขาลง
แซ่บ
เอาเหือแต่หลังอยู่ไข่ นี่เห็นเหรอ มาใกล้ๆนี่ ใกล้หน่อยนี่ อู้ หอมมันดีนะหอมมาดิ
เชฟหมอกระทะ
เอาเนาะ เนาะยอดนี่ อ๋อไปลาย
เป็นกระสะ
โอ้เกือบขวม
อุ้ย
<laughs> ใครจะหมอข้างใหญ่ นี่
อย่ามันขวมเลย
โอ้อ๋อจองมันยังอ่อนกว่าทีเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวพอตอนมันสุกเนาะพี่น้องเนาะเฮา เอาเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ได้ที่แล้วจะบ่หอมบ่ หอมๆกันนะ แซ่บแล้วบีจะซีบหนึ่งดิ เอาสิโป้งแล้วก็สิ ถ้านี่เขาก็ปิ้งเป็ดเนาะ กินชิบๆนะพี่น้อง เดี๋ยวสิโป้งก่อนนะเพียงเนาะมันของตอนนี้ก็ได้เอาเนาะเอาซีมซีมซีม
แซ่บแซ่บ
แผนกซีมฮะเนาะ
เอาพ่อก่อนบ่เบิดบ่ เออเบิดจะมาเอา
เล็กหน่อยเล็กหน่อยก็เริ่มมาแน่เนาะเพียงเนาะ
อาบแล้ว
แซ่บบ่พี่ แซ่บบ่
อ้าวมันสั่งเชื่องมัน
อ๋อเจบีว่าแซ่บ
เยอะนี่นะมึงก็บอกเราตามหา
เดี๋ยวเราพี่
ถ้าในกระดังไพ่หนึ่งลูกซีนเนาะเพียงเนาะ หนึ่งลูกซีนน้ำเนาะ
ตัวข้าว มันจะ นี่
เอา มาซีมเนี่ย
เป็นยังไงล่ะ
พี่ดูนะ
โอ้
เอาพี่น้องเนาะสิซีมมึง
มาขอกินก่อน
ให้มาตัดเนี่ยมาตัดมาซีมมึงเป็นน้องมัน แซ่บบ่แซ่บบ่
ใช่บ่
มากิน
เป็นยังไงยังไงเนาะ เดี๋ยวตัวนี้ให้ใหญ่เป็นเห็ดเนาะ เอาเสร็จตัวนี้เดี๋ยวเนาะตอนนี้เขาก็เสียร้านนั่งซีมเนาะแซ่บได้นี่จุดใหม่เลยขอบใจปลาดุ้งหน่อยสิ สบายดีปลาดุ้ง สบายดีปลาดุ้งเนี่ย
สบายดีป่าลืมขอบใจเลิกตอนที่ว่าหายไป
อาซีมข้าวผัดบ้านบ่าวเห็ดข้าวผัดเพิ่นได้สุดกีฬาพี่น้องไปอาบน้ำแต่เว้นแต่ละมื้อบ่ทันได้อาบแล้วซ้ำนี่ อ่ะ เออบ่าวก็เชื่อโอ้นี่ดีบ่าว
ไม่อยากกินแครอท
แซ่บบ่ยุกโป้เนี่ย บอกว่าลูกมากินเค้กนี่ดิหมูแดงฮะ มากินเค้กน้ำไผ่
มันคือเรื่องน้ำขวัญน่ะ
มาทานมาหาบ่าวมา สบายดีป้าลุงเนี่ยคุณป้าลุงนั่นน่ะ สบายดีป้าลุง
ป่าลูก
ทานนี้ทานนี้
ได้เสียไหม
ทานนี้เอาว่าก่อนทานทู่
ได้จะไหม
มือแรกจะนุ่งเสื้อไหมเนาะเพียงเนาะ
เออได้อยู่บ่ทันได้นุ่ง
เดี๋ยว ก็ดีใจแท้นายก็ขอบใจเอื้อยเป็นได้เด้อเนาะ ขอบใจเอื้อยหักเขาเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวสกลจะจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง ที่สำคัญก็คืออย่าขามโฆษณาเด้อพี่น้องที่ไผอยาก support ร้านเฮาสองคน support บ่าวสกลในครอบครัวยังก็ กด Super Thanks มาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเงินส่วนเดือนก็สิเอาให้เอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเงินส่วนเดือนก็ได้ให้เอื้อยเพิ่นซื้อ ของกินของอยากในงานนี่แหละพี่น้องซื้อเหล้าซื้อเบียร์ให้หมู่เพิ่นมาเนาะเดี๋ยวพอกันที่พี่หน้าเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ